คุณ เนสคาเฟ่ <laughs> คุณเนสนะ อ้าว กดปุ๊บไปเลย <coughs> คุณตาคะ ขาครับ ขอวิธีนอนให้หลับหน่อยค่ะนอนไม่หลับมาตั้ง5 คืน 5 วันแล้วจ้าแล้ว น่าเห็นใจ ประสบการณ์ตรงของลุง7 วัน 7 คืนครับ ไม่นอนจริงๆเดินวนเวียนเหมือนเสือติดจันอยู่ นะ หน้าวันนู้นนะฮะลุง ถ้าบอกก็ปัญหาเนาะ คือปัญหาส่งน้องสาวเรียนหนังสือ แล้วลุงก็ถอยออกจากงาน ทำประจำมีรายได้ประจำ มันก็ต้องคิดเนาะเจ้าได้เนาะ มาอยู่มากินใช้ในปัจจุบันและ น้องสาวด้วย เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจันถึง7 วัน นะในวันหนึ่ง ก็ต้องขับรถ จากต้นทางถึงปลายทาง ประมาณสัก15 กิโลได้ พอถึงปลายทางปุ๊บอ่อนไปหมดเลย ลงจากพวงมาลัยไม่ได้มันอ่อนหมดแรงแต่ถึงปลายทางนะ จากนั้นก็ให้น้ำเกลือ นะอยู่3 ขวดยังไงนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ร่างกายของลุงก็ไม่เคยเพลียงพล้ำ จนกระทั่งมาถึงการผ่าตัดริดสีดวงทวาร นั้นเล่าแล้วจะมากจนเกินไป แต่นาทีนี้ทางฝั่งคุณเนสนะ ต้องการหลับให้สบายโอ้โห ฟังให้ดีครับสูตรเริ่มต้นนะฟังเสียงลุงให้ดีนะ ตอนนี้ภาษาเข้าใจกันก่อนหนึ่ง จะต้องสูดหายใจเข้าไป งับอากาศครับ หายใจเข้าไปลึกๆอึบกลั้นนานๆอึดเข้าไว้อึดเข้าไว้ก้มกดหน้าท้องกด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 เงยหน้าขึ้นหลังคาส่ายหน้าซ้ายขวาหัวหลังคาบ้านอย่างเงี้ย นะว่าแล้วก็เสยตามครับแอนหลังตามมันจะสบายตัวเสร็จแล้วก็บิดตัวเหมือนงูอย่างเงี้ยนะไปมา ทำแบบที่ลุงว่าไว้ แล้วก็ฟังเสียงใช้เสียงลุงใช้เสียงนำเข้าหูสู่ขั้วหัวใจ เริ่มต้น สูดหายใจเข้าไปลึกๆครับท่านปื๊ด ถามว่ารู้สึกอย่างไร ไม่มีใครมาตอบแทนได้ ทำเองรู้เอง นะคะ นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเบาหัว เบาตัว และหายใจได้โล่งหรือหายใจได้ยาวกว่าเดิม ขยับตัวแล้วมันจะคลี่คลายมันจะเบาโปร่งเบาทั้งหมดเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย ต่อไปนี้ มันจะหลับได้อย่างถึงพริกถึงขิง แปลว่าหลับได้สนิทดีเหลือเกินนี่แหละคือ เชื่อว่ายาดีที่วิเศษที่สุดได้มาจากธรรมดาและธรรมชาติลุงเรียกกันว่านี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์ นะทำให้กันและกันนอนหลับ จากปากลุงออกโดยภาษาโดยเสียงเมื่อกี้นี้ และก็โดยหลายๆอย่างนะแล้วแต่ว่าจะติดตามอะไรได้หวังว่าคงจะ ประทับรับ ฟ้อง ประทับรับความเข้าใจโดยตรง จบเนาะ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงและ คณะทำงานครับท่านจบครับ